สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
การกำหนดให้นะฮะให้ 10 เม็ดเนี่ยเป็นผู้เสพเนี่ยมันก็มีการตั้งคำถามเช่นเดียวกันนะว่า
ค่ะ
ซึ่งในครั้งนี้เองทางห้องข่าวไทยโพสต์นะครับได้มีการสัมภาษณ์เนี่ยเขาเรียกว่าคนที่เรียกว่าอดีตเนี่ยเคยคลุกคลีกับวงการยานรกนี้มาก่อน
อืม คือเขาอยู่
ครับ
กับตรงนั้นจริงๆเขามีประสบการณ์จริงๆเดี๋ยวเขาจะมาเล่าให้เราฟังคุณผู้ชมค่ะ
ครับ ครับ ซึ่งนะฮะ วันนี้นะครับทางห้องข่าวไทยโพสต์เองเนี่ยได้พูดคุยกับคุณอัครินทร์ ปูรีนะครับหรือคุณหรั่ง พระนครครับซึ่งเป็น
ค่ะ
อดีตขาใหญ่ในเรือนจำครับที่ยืนยันนะฮะว่ายาบ้าเนี่ยคือสารตั้งต้นสู่คดีร้ายแรงแล้วก็ทำลายชีวิตเรียกว่าดิ่งลงเหวลึกเลยนะครับแล้วก็คุณหลักเองเนี่ยก็ถือว่าไม่เห็นด้วยครับกับการที่จะมีการปรับเกณฑ์ยาบ้า10
อืม ค่ะ
เม็ดเป็นผู้เสพเพราะมองว่าเป็นช่องโหว่ให้กระบวนการค้ายาเสพติดเดี๋ยวไปฟังเสียงการสัมภาษณ์ในครั้งนี้ครับ
เชิญค่ะ
โดยประสบการณ์โดยตรงเนี่ยผมมาเป็นคนติดยาเสพติด ทั้งหมดเนี่ยคือยาบ้าล้วนๆเลยนะครับ ตั้งแต่ติดคุกตั้งสมัยเด็กอายุ15จนโตมาจนเข้าเรือนจำเนี่ย คือลักษณะของคนเสพยาบ้าเนี่ยนะครับ ยาบ้าเนี่ย มันเป็นลักษณะของการที่เราเสพไปประมาณเม็ด2เม็ด3เม็ดแล้วเนี่ยมันจะเกิดอาการดื้อยา ดื้อยาหมายความว่าในช่วงสัปดาห์แรกสำหรับผู้เสพใหม่ๆเสพยาบ้า1เม็ดหรือ2เม็ดจะมีอาการค่อนข้างระยะเวลายาวใช่ไหมครับแต่อาจจะแบบว่าเสพเม็ดนึงอยู่ได้1วัน หรือว่าเสพ2เม็ดอยู่ได้1วันแต่พอเสพระยะผ่านไป1อาทิตย์แล้วเนี่ยมันจะเกิดอาการดื้อยา ยาบ้าเนี่ยมันก็เลยทำให้ผู้เสพเนี่ยวันหนึ่งสามารถเสพได้มากสุดถึง50เม็ด60เม็ดเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นระดับความอันตรายเนี่ยจริงๆกระทรวงสาธารณสุขบอกไว้ว่า10 ถึง 20 เม็ดเนี่ยถือว่าแบบโอ้โหถึงขั้นตายได้แล้วจริงๆคนเนี่ยเสพได้มากกว่านั้น
ใช่ครับคือจริงๆมันเป็นอย่างนี้ฮะด้วยสภาพร่างกายของมนุษย์แต่ละคนเนี่ยที่มันแตกต่างกันโดยเฉพาะตัวผมเนี่ยเพื่อนผมประมาณ 60% ที่เสพยาบ้าและเพี้ยนและบ้าแล้วก็กลายเป็นไปออกก่ออาชญากรรมเนี่ยก็มาจากการเสพยาบ้าอยู่หลักประมาณ 10-15 เม็ดเท่านั้นเลยงั้นผมคิดว่ายาบ้าเนี่ย อันตรายมากที่ผมพูดว่าคนเราสามารถเสพได้เรื่อยบางคนที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงถูกไหมฮะประสาทเขาค่อนข้างแข็งเนี่ยบางทีก็อาจจะเสพได้ถึง 30-40 เม็ด ในวันหนึ่งนะใน24 ชั่วโมงอย่างเช่นเอาเสพช้าไป1ชั่วโมงอยากอีกก็ไปเสพอีกผ่านไป1ชั่วโมงก็เสพอีกผ่านไปครึ่งชั่วโมงก็เสพอีกลักษณะมันใช้ระยะเวลาในการเสพเนี่ยทั้งวัน
ทีนี้มันมีช่องว่างระหว่างคนเสพกับคนขายซึ่งมีปริมาณยาไม่มากนักตรงนี้พี่พอจะอธิบายได้ไหมคะตรง
คือถ้าถามผมเนี่ยว่ายาบ้า10 เม็ดเนี่ยให้เป็นผู้เสพผมไม่เคยเห็นด้วยกับเรื่องพวกนี้เลยครับผมถือว่าถ้ากฎหมายเป็นแบบนี้มันจะเกิดช่องว่างให้กับพวกค้ายางั้นพวกค้ายาเวลามียาแบบ100-200 เม็ดเนี่ยเขาก็เอายาออกมาขายครั้งละประมาณ10 เม็ด ถ้าถูกตำรวจจับมันก็ไม่ได้โดนการค้ายาถูกไหมฮะคือกลโกงหรือเล่ห์เหลี่ยมของผู้ค้ายาเนี่ยไม่ธรรมดา นั้นผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยยาบ้า5 เม็ด10 เม็ดเนี่ยถ้าคุณขายเนี่ยมันคือการค้า จะ2 เม็ดหรือ1 เม็ดถ้าคุณขายเนี่ยมันคือการจำหน่ายยาเสพติดนะฮะผมคิดแบบนี้นะครับ
อันนี้มันมีอยู่จุดหนึ่งที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วในเรื่องของ เขาก็มองแบบเดียวกันกับพี่หรั่งเหมือนกันก็คือมีอาจจะต้องมีข้อถกเถียงเพียงแต่ว่า อาจจะต้องพิจารณาพฤติกรรมร่วมด้วยอันนี้ดุลยพินิจของตำรวจมันสามารถที่จะพิจารณาเรื่องนี้กับผู้ค้ายาหรือว่าผู้เสพได้จริงอะค่ะ
สำหรับผมเนี่ยประสบการณ์ที่ถูกจับมาเลยผมว่าไม่จริงนะตำรวจเขาไม่มานั่งสืบเสียเวลาเขาก็อาศัยดูเป็นลักษณะไปอย่างเช่นพวกค้ายา5 เม็ด10 เม็ดเนี่ยตำรวจจับได้ก็คือจับเลยมันไม่ใช่ผู้ค้ายาระดับแสนเม็ดล้านเม็ดต้องตามสืบสวนเพราะว่าเป็นคดีใหญ่ถูกไหมครับ งั้นวันนี้ผู้เสพผู้ที่ใช้ยาประมาณแบบ5 เม็ด10 เม็ดเนี่ยค่อนข้างมากมากกับผู้ค้ายารายระดับบิ๊กๆงั้นผมคิดว่าประสิทธิภาพของตำรวจเนี่ยคือเขาไม่สามารถจะไปตรวจสอบได้แบบ 100% พฤติกรรมขนาดนั้นนะเขาก็ว่ากันตามหน้างาน
มีอีกหนึ่งอันก็คือจากที่คลุกคลีกับผู้ต้องหาค่ะหรือผู้ต้องขังที่ได้เข้าไปทำอันนี้ค่ะคือตอนพอจะทราบถึงสถานการณ์ของเครือข่ายหรือว่ากลวิธีในการขายในช่วงนี้ไหมคะว่ามันมีอะไรที่เขาพลิกเกมหรือว่าเขาปรับเปลี่ยนเพื่อให้มันทันกับยุคสมัยมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะพี่
ผมคิดว่าเขาก็ค้าของเขานี่แหละครับแต่ว่าด้วยยุคสมัยที่เราต้องยอมรับว่ามันมีเรื่องของการหลบหลีกได้ง่ายขึ้นใช่ไหมฮะหรือบางคนอาจจะ มีช่องทางในการปกป้องตัวเองด้วยวิธีต่างๆในการค้ายางั้นเขาก็จะดูกฎหมายยุคชั่วโมงนี้มันมีสื่อโซเชียลใช่ไหมฮะอย่างเช่นเขาจะดูว่าสมมติถ้าเกิดมาบอกว่ายาบ้าเนี่ย10 เม็ด ไม่ถือว่าเป็นผู้จำหน่ายเนี่ยเขาก็จะมีกลยุทธ์ในการพลิกแพลงให้งั้นเขาขายยาบ้าเนี่ยต่อครั้งเนี่ยมียาบ้าอยู่ในกระเป๋ากางเกงเขาเนี่ยอย่าไปเกิน10 เม็ด อะไรแบบนี้ครับมันจะมีวิธีการในการพลิกแพลงของเขาได้เพราะวันนี้สื่อโซเชียลมันค่อนข้างดีเขาก็ทันนะ นอกจากที่เขาไม่ทันเนี่ยเพราะว่าเขาเสพยามากจนทำให้สติปัญญาของเขาเนี่ยมันขาดความเฉลียวฉลาดไปมันก็เลยทำให้เขาได้ถูกจับได้ง่ายครับผม
ค่ะทีนี้ มีข้อเสนอในการจัดการในเรื่องของการบำบัดของผู้ที่เสพเป็นถือว่าเป็นผู้เสพจริงๆไหมคะพี่
คือถามว่าผู้เสพจริงๆเนี่ยมันทำได้นะครับมันสามารถบำบัดได้จริงๆแต่ว่าตำรวจเวลาจับแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจับมาเนี่ยมันไม่มีเวลามานั่งถามไถ่ฮะไม่มีเวลามานั่งดูพิสูจน์เพราะว่าคนเสพยามันก็เยอะบางคนก็เริ่มต้นจากการเสพยาพอไม่มีเงินเสพก็เริ่มไปค้าขายขายเล็กๆอะไรแบบเนี้ยแต่เวลาตำรวจจับได้เนี่ยก็อาจจะมองว่าเขาเป็นคนขายเลยทั้งที่เขาเพิ่งขายครั้งเดียวนะครับแต่ว่าต่อตั้ง 8-9 ครั้งนี่คือเขาเสพมาโดยตลอดแต่พอมันหาเงินด้วยวิธี การต่างๆไม่ได้แล้วก็เลยกลับมาขายยาเพื่อจะได้ยอดมาเสพอะไรอย่างเงี้ยครับนั้นบางทีผมคิดว่าในเรือนจำเนี่ยมีหลายคนมากเลยนะครับที่ถูกจับมาในลักษณะการ ขายยาทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นแค่ผู้เสพหมายความว่าบางคนเนี่ยเขาเป็นแค่ผู้เสพอยู่ในชุมชนแต่เขาเนี่ยคลุกคลีอยู่กับพ่อค้ายาแต่เวลาตำรวจจับได้เนี่ยก็คือจับเขาในลักษณะเป็นผู้ค้ายาด้วยจำหน่ายด้วยแบบนี้ครับนั้นผมคิดว่ามันมีผู้เสพค่อนข้างเยอะกว่าผู้ขาย
ทีนี้ในมองของความยั่งยืนในการจัดการปัญหานี้ ตอนนี้ถามว่ารัฐบาลก็เอาจริงกับเรื่องนี้แล้ว เพียงแต่ว่าถ้าจะจับให้ถูกจุดจริงๆ เรื่องของการบูรณาการร่วมกันมันต้องทำยังไงบ้างคะ
คือยาเสพติดเนี่ยเป็นปัญหาระดับชาติอยู่แล้วฮะ ตั้งแต่ผมติดคุกมาตั้งแต่ยุคปี 2542 จนถึงทุกวันนี้ยาเสพติดมีแต่เพิ่มขึ้นยังไม่มีลดเลยฮะ 90 ผมบอกให้ 95% อยู่ในเรือนจำเนี่ยมาจากคดียาทั้งสิ้น บางคนอาจจะบอกว่าโดนคดีชิงทรัพย์บางคนบอกว่าจะโดนคดีปล้นทรัพย์แต่ถามลึกๆเขาว่าตอนเขาถูกจับถูกจับปล้นทรัพย์ถูกจับชิงทรัพย์ แต่ว่าเพราะอะไรที่เขาไปปล้นทรัพย์ไปชิงทรัพย์เพราะว่าเขาติดยาเสพติดไม่มีเงินซื้อยาเสพติดเลยไปทำคดีแบบนี้งั้น 95% ส่วนใหญ่มาจากยาเสพติดทั้งสิ้นนะวันนี้เนี่ยผมคิดว่ายาเสพติดก็ยังระบาดเราตำรวจต้องเอาจริงเอาจังมากกว่านี้ครับ เมื่อกฎหมายมันเข้มข้นแบบนี้ใครจะไปขายยาสมมติถ้าหรั่งพระนครไปขายยาถูกจับศาลตัดสิน50 ปีและก็ไม่ว่าหรั่งพระนครจะทำตัวดีสักแค่ไหนไม่มีการลดโทษต้องติดครบ50 ปี
ในส่วนของการบำบัดฟื้นฟูอะค่ะพี่ในเรื่องของจิตใจสมมติว่าในกรณีว่าเขาเข้าสู่กระบวนการแล้ว จริงๆอะมันเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะการที่จะกลับเข้าไปอยู่ในสังคมปกติ ตรงนี้พี่หรั่งมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมไหมคะ
คือมันไม่ได้ยากนะแต่สถานบำบัดของเราเนี่ยมันไม่ใช่สถานบำบัดแบบจริงจัง นั้นคนเราเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดเราไปอยู่ในสถานบำบัดยาที่มันจริงจังเนี่ยมันก็สามารถกลับมาสู่สังคมได้ผมเนี่ยเป็นคริสเตียนผมมีศูนย์บำบัดยาของกลุ่มพี่น้องคริสเตียนจำนวนมากที่ช่วยเหลือคนเหล่านี้ได้ออกมาอยู่ในสังคมได้อย่างคนปกติ
ภาพของสังคมปลอดยาเสพติดในมุมมองของหรั่งพระนครที่อยากเห็นนะคะคืออะไรคะ
คือคงเป็นไปไม่ได้ฮะสังคมไทยมันไม่มีทางจะปลอดยาเสพติดได้แน่เมื่อกัญชาก็ยังถูกกฎหมายเมื่อน้ำกระท่อมก็ยังวางขายแบบนี้ที่ตำรวจบอกว่าผิดกฎหมายแต่ยังไม่ถูกจับถูกไหมฮะงั้นผมคิดว่าสังคมไทยมันเป็นแบบนี้ วันนี้แถวบ้านผมเนี่ยฮะที่ผมอยู่เนี่ยเด็กติดยาติดน้ำกระท่อมดูดกัญชาวนไปก็วนมามันก็ยังเป็นอยู่แบบนี้ฮะ งั้นวันนี้ในความรู้สึกของผมอ่ะเมื่อยาเสพติดเนี่ยมันทะลุทะลวงกับคนชั้นผิวล่างกันหมดแล้ว มันค่อนข้างยากในการแก้ไขคนที่จะสามารถแก้ไขสิ่งเหล่านี้ได้คือคนที่ถือกฎหมายที่จะต้องเอาจริงเอาจัง
ก็ถือเป็นมุมมองที่เขาเรียกว่า
โอ้โฮ
insight นะคุณอาจนะใช่
ใช่ Insight ไม่เท่าไร อันนี้แอบเอียงเลยนะ ชอบคุณหรั่งเลย
ครับ ครับ
สิ่งที่เขาพูดมันคือความจริงที่สังคมไทยจะต้องยอมรับ
ใช่ครับ
คือไม่ต้องไปถึงคุณหรั่งก็ได้คนใกล้ตัวดิฉัน
ครับ
ญาติๆกันนี่แหละ
ครับ
ก็ประสบปัญหานี้เหมือนกัน ติดยาคุณผู้ชม แล้วตัวเลขของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยที่น่าเป็นห่วงน่ะ เขาพบว่าคนติดยาเท่าไหร่คุณก้องให้ทาย
ครับ โอ้โฮผมไม่รู้ตัวเลขเลย
นับล้านคุณผู้ชม
ครับโอ้โฮ
1.5 ล้านคนนะในคนไทยที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเขาประกาศว่าน่าจะเป็นตัวเลขคร่าวๆของผู้ใช้ผู้เสพผู้ติดยา
ครับ อืม
บางรายอย่างที่คุณหรั่งบอกแล้วว่าแข็งหน่อยสติแข็งหน่อยหัวแข็งหน่อยก็ไม่มีอาการ แต่ถ้าเสพเกิน
ครับ
limit ปุ๊บ คือเราเห็นในหน้าข่าวนะคุณก้อง
ใช่ก็เห็นทั้งมีทั้งคนคลั่งนะทั้งเขาเรียกทำร้ายร่างกายทำร้ายคนอื่นแล้วก็รวมถึงแบบว่าอาจจะตัวเองอาจจะถึงเสี่ยงชีวิตด้วยนะครับ
เออ ถูก ค่ะ ไอ้ยาตัวเนี้ยมันทำให้ไม่
อืม
เขาเรียกว่าไปควบคุมสมอง
ครับ
ไม่รู้ว่าอันนี้คือคุณพ่อคุณแม่คุณลูกเกิดคดีฆ่าข่มขืนอะไรเยอะแยะ
ครับ
ตัวอย่างเนี้ยมันให้เห็นอยู่ว่ามันคือยาบ้านะเฮ้ยอันนี้อินจริง
ครับ ครับ
คนรอบตัวที่เรารู้จักเนี่ยก็หลายคนเลยอ่ะ แล้วก็ระบาดกันแบบ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทางไม่ว่าจะเป็น่คุณหรั่งเองหรือว่าหลายๆคนก็ยังมองว่าการที่มากำหนดเกณฑ์ว่าจะ10เม็ดหรือไม่10 เม็ดเป็นผู้ค้าผู้เสพเนี่ยอาจจะไม่ได้มีผลอาจจะไม่ควรทำแต่ว่าคนดูเจตนาว่าคนนี้เขาขายหรือเปล่าดีกว่าถูกไหมฮะ
ใช ค่ะ อืม ถูก ถูก อันนี้เป็นที่ตำรวจได้มีการคุยกับเราแล้วคือก่อนเข้ารายการเนี่ยได้มีการโทรศัพท์คุยกับตำรวจคร่าวๆว่าเขาใช้เกณฑ์อันไหนในการที่จะดำเนินการก็มีการเล่าให้ฟังว่าก็ต้องดูเจตนาเป็นหลักแหละว่า1-2
ครับ ครับ ใช่ครับ
เม็ดก็อาจจะขายแล้วก็ได้นะหรือพกไว้เสพอย่างเดียวมีข้อกังวลอีกอันนึงคุณผู้ชมขอเล่านิดนึงเขาบอกว่าเป็นห่วงว่าอาจจะเกิดกระบวนการมดงานนะที่เอเย่นเนี่ยเขาแบ่งขายให้คนเดินเนี่ยต่ำกว่า10
ใช่
เม็ดแต่เมื่อถูกจับก็ไม่ติดคุกไง
ครับ
ตามกฎหมายใหม่ที่เป็นไปตามนี้ซึ่งแต่ละวันเนี่ย
ก็คือไปบำบัดแทน
มันก็จะมีการเดินสายมากขึ้นแต่เขาก็ก็ไม่ติดคุกไง
ครับ ใช่
เราก็เป็นคนเสพ
อย่างที่คุณหรั่งพูดเมื่อกี้เลยว่าจะเกิดกระบวนทำให้กระบวนการของผู้ค้าปรับตัวแล้วก็ไปทำกับขบวนการมดอะไรว่าแบกของไปทีละ10เม็ดไปทีละ10เม็ดทยอยขายไป
ค่ะ เออ ใช่เอาเป็นว่าฝากผู้เกี่ยวข้องนะคะพิจารณากันให้อย่างรอบคอบเพราะว่านับวันยาบ้าเนี่ยหาง่ายกว่าทอฟฟี่แล้วนะแล้วราคาก็ลดต่ำลงมาเรื่อยๆแต่เขาทำลายเรานะทำลายตั้งแต่เยาวชนคนทุกเพศทุกวัยเดินอยู่ดีๆอย่างคุณก้องดิฉันอาจจะถูกปาดคอวันไหนก็ได้ซึ่งก็เป็นเรื่องของยาบ้าอย่ามองด้านเดียวขอให้มองให้ครบทุกด้านค่ะ
ใช่ครับ ใช่ ครับ